สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาววิจิตราวิยาสิงห์นะคะ เป็นผู้ดูแลของเด็กหญิงสกาวรัตน์วิยาสิงห์ มีความพิการทางด้านการเคลื่อนไหวนะคะ เป็นกล้ามเนื้ออ่อนแรง ความพิการทางแขนขา แล้วก็ลำตัว ไม่สามารถใช้งานได้ตามปกติเหมือนบุคคลทั่วไปค่ะ แล้วก็
เป็นอะไรกับคนพิการครับ
เป็นแม่ค่ะ เป็นแม่ของคนพิการ เป็นผู้ดูแล แล้วก็ได้ใช้สิทธิ์แทนของคนพิการค่ะ แล้วก็ได้เงินสนับสนุนจาก ได้เงินสนับสนุนอาชีพจาก บริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยจำกัดมหาชนค่ะ เป็นจำนวนเงิน 60,000 บาท ก็ได้นำมา จ้างช่าง เพื่อให้เขามา ดูพื้นที่ว่า จะต้องใช้อะไรบ้าง ใช้เงินจำนวนเท่าไหร่ที่จะต้องซื้ออุปกรณ์อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ได้ทำการสร้างโรงเรือน ทั้งที่ซื้ออิฐบล็อกเทพื้น แล้วก็ มุงหลังคา แต่ว่าเราได้ใช้ไม้ของตัวเองนะคะที่มีอยู่เลยไม่ได้ซื้อเหล็กซื้ออะไรมากมายค่ะ หมด ทั้งหมดก็ ประมาณ 30,000 บาทค่ะ ที่เราใช้ ในการสร้างโรงเรือนค่ะ แล้วก็ อีก 30,000 บาทนั้นได้เอามาซื้อ เป็นหมูแม่พันธุ์นะคะ เพราะว่าเราเลี้ยงเป็นหมูแม่พันธุ์เพราะ เลี้ยงลูกขายค่ะ ตัวละ 15,000 บาทเป็นจำนวน2ตัวค่ะ ท้องแล้ว1ตัว กำลังจะรอคลอดแล้วค่ะ1ตัวแล้วก็อีก1ตัวรอผ่านสัตว์ค่ะ ว่าเขาจะท้องหรือเปล่า ได้ทำการผสมพันธุ์เรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็ได้มีการดูแลรักษา ทำการอาบน้ำให้ทุกวันค่ะ แล้วก็ อาบน้ำล้างคอกหมู แล้วก็เวลาเขาป่วยแล้วก็ฉีดยา รักษาเขาอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ถ้ากำลัง ตอนนี้กำลังสั่งแกบ มาผสมมูลสัตว์เพื่อขาย มูลสัตว์ได้
ขายขี้มันนะครับ
ค่ะ ก็เดี๋ยวนี้เขาก็ขายกระสอบละ30 บาท ค่ะ เป็นกระสอบหัวอาหารสัตว์แล้วเนี่ยค่ะ แล้วก็ สุดท้ายนี้ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทางบริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยนะคะ แล้วก็ขอบคุณ ทาง นวัตกรรมทางสังคมนะคะ แล้วก็ขอบคุณทาง โครงการ สร้างอาชีพของคนพิการนะคะ แล้วก็ ขอบคุณสมาคมคนพิการ อำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์นะคะ ที่ช่วยให้การสนับสนุนโครงการนี้ขึ้น เพราะว่า ตามปกติแล้ว เราจะต้องไปทำงานข้างนอกอะค่ะ ไปทำงานที่ ฟาร์มหมูของทางคุณลุงแล้วได้เดินทางแล้วก็ไม่มีเวลาดูแลลูกอะค่ะ ต้องฝากเขาเลี้ยงบ้าง จ้างเขาเลี้ยงบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่พอได้โครงการนี้ขึ้นมาก็มีเวลาอยู่บ้านมากขึ้น มีเวลาเลี้ยงลูก มีเวลาอยู่กับลูก แล้วก็มีเวลาทำธุรกิจของตัวเอง มีเวลาดูแลกิจการของตัวเองค่ะ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ครับขอบคุณครับ